หาหวยออกเขาจะเอาเงินก่อน
อ่ะ
โอ้ผู้ใหญ่สายันเจ้ามาขอเป็นเจ้าอีกแล้ว
อ้าวบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
อ้าติโด เงินขายอ้อย มาอีกแล้วบ่
เดี๋ยว
เงินได้เนาะ
โอ้โห เอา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 ไปไปจัดไป ตามคำขอ
เดี๋ยวเนาะปิดป่าแล้วไหม
เออเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะพ่อใหญ่สายัน
สิมีแนวห่วงหยัง เงินค้ำกำแก้วกับเขา
เจะคือว่าพักติ๋วมากิน
นั่นนอกก็มาโอ้มีเวลาเจ๊ไปแย่ไข่มดแดงเมืองแป๊ะตาย
โอ้ย
เขาไปว่าเขาไปแยกกันไปแดงอยู่ข้างรีสอร์ท
เจ๊บ่ได้อาบน้ำมั้เนี่ย
เราคนตีบ่ได้อาบน้ำ
โอ้ลงเครื่องไปกินหอดเจเนาะ
จามเลยวะ
ไปสายยานที่บ่ได้อาบนางบินนางบินมาเลยนางบินเครื่องบินมาเด้อ
อืมเครื่องบินมาเลย
นั่งเครื่องมาเลยบ่
นั่งเครื่องมา
อืม
โอ้โห
ขี่แท็กซี่มาหาเจเลย
ส่งดิ่งมาจาก ใครอยู่ตัวเจ้ามาจากต่างประเทศ ประเทศไทยแผ่นดินไหว เอามา
อืม
บริจาคดูเงิน
หาเล่นเอานี่
เห็นไหนกันไหน
เล่น
ซอย
เนาะ
ได้เล่นได้เอาเลยนี่
เหลือด้วย ซอยเหลือไอ้คนประสบอุบัติเหตุดู
โอ้เขาเจ้ามีคนซอยหลายอยู่เฮาสิว่าเฮาหามีรายได้หยังล่ะเอาไป
หนึ่งสอง สี่
เขาบอกแล้วค่ะ
เจ็ด
อืม
เขาบ่รับบริจาคเลย
เฮาบ่แม่นดาด้าเด้รับอยู่อั่นบักก้องห้วยไร่มันร้องเพลงร้องหยังเฮาก็ร้องบ่เป็นสิว่าเงินนี่บ่
อืม มากล่อง มากล่องว่าจะเอาเงินไปซอย
ซอยแล้ว
ไปซอยให้มาหั่นดิเขาบ่รับ เขาบอกว่าเขามีเพียงพอแล้ว แต่ว่าไปซอยนั่นได้อยู่ ไปซอยพวกกินพวกยาก
เอาเบิ่งดูนี่
เพิ่นก็ซอยนี่
สิไปซอยซื้อ
เปิดแรก
เอาเจ้
รองเท้า
เบิ่งดู
ซื้อรองเท้าให้มาบ่เอา เขาบ่เอา
คือบ่ซื้อให้คน
เอามามันแดนดอกลมกินคน
เอาบ่
วันนี้มามันขาบาดขาหักหมด
เอา
เอาฟัง
มันเหยียบเหล็กบ่
ด้านหนึ่งบอกกองมันจะไปซอยเขาบ่เอา
โอ้โหหกตัวแรกเลย
หกต้องหกกันก็ได้แค่หกสูงเท่านั้นแหละ
หก
เออจะมันสารมันขาดบาดตีเต็ม
สี่
โอ้
มายะ
หกสี่สาม
หกสูง
หกสี่สาม
เอาละ
เต็มเต็มเลย
จะกลับสีตำบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม แปด
แปดสองสิบหก
นี่เลยนับ
นี่นับจำอยู่ก่อน
นับรวมรถ
อันเจ้าเดียวบ่
เจ้าเดียวกันเบิดเลยของข่อยเบิดเลย
ของเพิ่นผู้เดียว
เดี๋ยว
อันนั้นหมื่นหนึ่ง
นี่นี่นี่สองหมื่นอ่ะเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้ายี่สิบสองหมื่น
สองหมื่นก็เป็นสี่หมื่น
สี่หมื่นสี่หมื่นอันนี้
สี่หมื่น อันนั้นหมื่นหนึ่ง
สิเป็นห้าหมื่น
เป็นห้าหมื่น
ห้าหมื่นขึ้นไม่ขอลดทุนนะ
เอาทุนให้เจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหมื่นห้า
ก็มาบรรณาหน่อยอ่อยไม่พอน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสามหมื่น
สิไปเลี้ยงสาง เปิดมานั่งสิขึ้นเนี่ยบ่เงานอน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นสี่หมื่นหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าสิบห้าหมื่น
เงินก็บ่ได้จ่ายเนาะมันก็ง่วงนอน อืมตกครบ
โอ้บ่แหกบ่เหิกเลยบัน
แหกบ่ได้
โอ้ยแจกแหน่เงินขายอ้อยมาใหม่ๆ
เพราะว่าถ้าตาจะตกตา
เงินขายอ้อยมาใหม่ๆมันห่อนอยู่ตัว
คิวตกถ้าตาเจ้าตกคิวคิวตกตานะถ้าตาจะตกคิวนะคิวสูงกว่าตา
เนี่ย เออจั่งซี้ได้ไหม
เอาบ่
อ้าลอยถือรถ
ตายแน่นอนเลย
ปีนลูกเดียวเจ้าก็ลงมาถือเดียวอยู่สองลูกเอาบ่รู้ว่าอยู่หยัง
อิหยังล่ะอยู่สองลูก
อยู่หยังแต่หากับสี่นี่แหละ
เต็งต่ำอยู่ติ
หากับที่ก็ลงเอาอ๋อความคิดแตกต่างกันแล้วความเห็นต่างแล้ว
ความเห็นไม่ตรงกัน การพนันมันได้เกิดจักใบ
อัน
หกใบ
ข่อยมีอันหนึงสิให้ผู้เจ้าเล่น
อืม
สองเป็นแปด
เอาไปเล่นนะ พระเจ้าสั่นหน่วยเดียวไหมลง
อืมอืม
เดี๋ยวก่อน
เอาพญาสายัน
เอา ว่าว่ามาเลย
เดี๋ยวนะ ทั้งหมดนะ
อ่าฮะ
อยู่หกสี่หกสูง
ทั้งหมดอยู่หกสี่หกสูงครึ่งครึ่ง
อันนี้เต็งหก
อย่างละเคยมันบอกหกสี่หกสูง
อืมหกสี่หกสูงเต็งหก
เอาเปิดเอา
เอาหยะเลย
ตำ
สาม
เอียวขอโทษนะจ๊ะหกสี่หกสูง เจ๊ก็ไม่ได้กินดอก
ขึ้นบ่ล่ะ
นั่นแล้วขอยว่าแล้วตัว โอ้เจ๊ลงมันเถือกลงให้โลข่อยนั่น
สิไปซื้อรถใหม่ยังมาฝาก
เจ๊
เรื่องอะไร
จ่ายมาติ
ตั้งกันเออ
คือสิเสยอยู่เดี๋ยวนี้ห่วย
แล้วแต่เด้อขอได้กินบ่ล่ะเด้
โอ้ย
หนึ่ง
อ
ตายแล
สองสาม้สี่ห้าหกเจ็ด
ว ยักแล้วบ่จ่ายก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเว้ย
ย่างยางมาก่อน
เจ้ายักหยังใส่ไปซั้นน่ะ
จำบ่ได้
นั่น
พี่ทั้งตำพี่
ต่ำเอี่ยวเต็งต่ำเดี่ย
โอ้ตำยาตึงตำ
โอ้เนาะ
เอาคือโอสันนะคือโอเอา
ตำยาหกใบ
เอาง่ายคันเราบ่ทวงก็บ่อยากให้เด้อเดี๋ยวนี้
เอาหกใบ
คือโออย่างนี้ข่อยก็บ่ได้จำเจ้ายักษ์เพิ่นเด้ข่อยจำแต่คุณพระพี่ได้ยักษ์
เอาไป
เต็งต่ำหมื่นหนึ่งได้สองหมื่น
จำ จำมองข่อยสิได้กินพี่เด้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามเจ็ดแปดมันเป็นนิสัยข่อย มันติดมาแต่หึงนะ
เออติดติด
อืมอย่าเป็นดูหลาย
มันติดน้ำพญายสายยันแต่
คันเป็น
ว่าไปแล้ว
ปี
ดูหลายก็อย่าสิยัก
เจ้เห็นว่าข่อยกับ
มันติดน้ำจากแต่ปีนะบ่
เป็นเป็นดูหลายอย่าสิยัก
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อเอา
แต่แต่ปีโค
ส้ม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 
แต่ปีโคกันแดงๆผมก็ติดมาเลย <laughs> บ่หายเลย
ที่จังมันขึ้นแล้วแปะลงจังไหน
นั่นแหละสิเด้งตามได้บัดนี้
เอาโลดลองมองโลดให้โลกข่อยจะเต็งต่ำมันก็สิขึ้นทีข่อยสิลองสั่นดูหน่วยเดียวให้ผู้เจ้าแทงเด้อข่อยสิแจก
ผมเป็นบ้า
ผู้ใดลงถือกแม่นสิขึ้นจักแต่ว่าลงตัวเดียวนี่ผู้ใดลงถือกข่อยสิแจก
เต็งให้
หึเต็ง
มัน
เต็งให้เต็งให้ยาน
ต่ำบ่ เต็งต่ำบ่
อืม
เต็งต่ำหรือเต็งเอี่ยว
อย่างงี้ตามเนี่ย
เต็งต่ำเนาะ
แจกรางวัลเลย
อันนี้หกสี่
เต็งต่ำอยู่เต็งสี่
เบิ่งเอาเด้อเรา
หกใบเด้อ
อืม
หกสี่หกใบเด้อ
อืม
สี่หกใบ แล้วอันนั้นคืออะไร
ของข่อยเอง
อ๋อ
เป็นหมื่นหนึ่ง
อืมอยู่หกสูง
โอเจ๊
ลงไปอีก
ลงไปอีก
เอาจบ
ตำสองบ่
อะไรน่ะ
อืม
ตำสอง
อืม
ตำสองตำเอียวเด้อ
อืม
หกสี่สาม
อืม
เอาไหมขึ้นไปเอาขึ้นไป
บอก
สองเอียวสองเอียวเหลือตัวอะไรท่านได้ลงบ่
ไฮโลบ่มีตาม
ขั้น
หาสี่
ขั้นเขาบ่ได้กินตานี่เตะแขวเขาโดน
ไฮโล โอ้
ฝนฝนไว้คักๆกันนะสนอันนี้ไหม
น่ะเห็นบอกเขาว่าเตะแขวเขาโดนนะ
กินเด้อ
หกสี่สาม
บ่ได้หรอกเจ้า ได้แต่เจ้
โดนเต็มเต็ม
สิบใบ
เออ
เดี๋ยวเต็งต่ำหมื่นหนึ่งเต็งต่ำสองพันทีเจเลย
เต็งเต็งเหี่ยวติจะเต็งตามจะซื่อๆติ
เต็งต่ำ
คน
เต็งตามเซอเซอ
ข่อยถามเจ้าอะ เจ้าว่าเต็งต่ำเนาะ
ข่อยว่าเต็งเหี่ยวได้
บ่ละมันอยู่ต่ำ
บ่เด้ ข่อยถามเจ้าแหม
ข่อยบอกว่าเต็งหายากข่อยว่า
เย้ยข่อยถามว่าเต็งหยังเจ้าว่าเต็งต่ำ
เบยเต็งต่ำ ข่อยแนมอยู่เต็งต่ำเจ้าอาจจะคิดแต่เจ้าบ่ไปมันอยู่นี่
นั่นแหละบ่แม่นมันตกนี่อยู่ดอกข่อยเลยว่าเต็งหยังเจ้
ข่อยว่าข่อยว่าเต็งหายากข่อยเต็งเหี่ยวไงแต่ว่าเต็งตามบ่เจ๊ข่อยก็เลย
บ่แม่น ฟังเด้อฟังเจ้ฟังข่อยถามเจ้าน่ะ
ลืมไปเลย
เจ้าเต็งหยังเต็งต่ำบ่เออเจ้าว่า
แล้วสิว่าข่อยลำเอียงเจ้าสิได้แต่นี้ตัวนี้บ่ได้
เจ้าเต็งลงนี่แหละแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าข่อยถามว่าเจ้าเต็งหยังเต็งต่ำบ่เจ้าว่าเออ
อืม
เดี๋ยวข่อยว่าข่อยสิเต็งเหี่ยวนะ
เย้ย
แล้วเจ้า
ก็เอาตามเจ้าเว้านั่นตั่วเจ้าเออเนาะ
เจ้าเออเหรอไหม
เห็นบอกว่าเต็งหายากข่อยว่า
อันนั้นล่ะข่อยว่าเต็งเตี้ยวเอี้ยวหรือเต็งต่ำเจ้าว่าเต็งต่ำ
ข่อยบ่เข้าข้างไผเด้อมันอยู่ต่ำ
เออ
อันนั้นข่อยโยนไปมันมันมันโตเหี่ยวอยู่แล้วลงมันต่ำ
ที่หลังเจ้ากับ
โต๊ะโต๊ะเอี้ยวก็จริงอยู่ข่อยก็ถามว่าเจ้าเต็งเอี้ยวหรือเต็งต่ำ
ปั๊บ
เอาเต็งต่ำก็เต็งเสียสละ
เจ้าว่าเต็งต่ำ
กระท่อนบ่เสียจังไดได้ยินสองคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่ได้เข้าข้างไผเด้
บอกข่อยโยนไปมันโตเหี่ยว
เจ็ดแปดเก้าสิบเจ้าหาว่าเต็งต่ำเนาะข่อยว่าเต็งเอี้ยวหรือเต็งต่ำเจ้าว่าเต็งต่ำ
สงสัยข่อยอื้อผิด
หนึ่งหนึ่งสอง
อืม จีจี้นี่จังไดเนาะจีจี้เข้าใจบ่คำว่าจีจี้นี่
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ เนี่ยเต็งต่ำครบต่ำยังวะเนี่ย
ตำเหี่ยวสิใบ
ต่ำสาม
บ่มีตำจามขอยตำสองซื่อๆอืม
บ่สองเอี้ยวกับสามเอี้ยว แม่นบ่
มันเรียกคนสิเจ้า
ตำเอี่ยวสิบใบบ่มีสามเอี่ยวบ่มีสามตำบ่มีก็บ่ได้เด่น
จะลงสองเอียวกับสามเอียว
สองเอี่ยว แล้วก็สองตำเบิดเท่านั้นเด่น
เออจะลงเออเออเพิ่นลง
สอง
อืม
สองต่ำกับสอง
เสื้อข่อยโดน
ขอว่าสองตำกับตำเยอะติ
สองต่ำกับต่ำเอียว อะ
อืม
หนึ่งสองสาม
สองตำกับสามเอี่ยวแล้วก็สองสองเอี่ยว
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะต่ำเอียว
เออเถียงเถียงเอาโลด ข่อยบ่อันนี้
เจ้าเอามาจากหกสี่แม่นบ่
อืม
หกสี่หกใบ
มันออกหกสี่เดียว
บ่มัน
บ่ข่อยลงหกสี่เจ้าเอาเจ้า
มันออกเอียวเอียวสาม
หกสี่กับของข่อยสองกับของข่อยสี่ก็เป็นสิบ
แม่นบ่
อืม
หนึ่งสองสามเจ้าตื้มอีกแม่นบ่นะ
อืมก็ตึงอีก
โอ้ที่ว่าข่อยว่าอีหยังอันเพิ่นตื้มอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่า
ก็ตึงอีก
เด้
ข่อยเสียไปละจักหมื่นเดียว
หนึ่งหมื่นหนึ่งสองสาม
ข่อยก็บ่ได้เข้าข้างไผ
สี่ห้าหก
ข่อยเสีย
เด้ล่ะกี
เจ็ดแปด
สองหมื่น
กี้
เก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ
อือ ข่อยเสียสองหมื่นเด้อ ทุนข่อย
สามหมื่นต่ำเอียวเหลือยังอีก
เรียบร้อยยังกีกี้
บ่ได้
เจ้ามาเต็งเจ้าเอาจากเต็งสี่ไปอีกบ่มานะ
เท่าเดียวเนี่ยข่อยเอายักษ์เท่าเดียวข่อยยักษ์เดียว
คือตอนเปิดนั้นบ่มีตัวใดถือเลยกินเบิดแล้วแต่ผู้เจ้าสิคุยกันตอนนี้
อืม ข่อยยักษ์เท่าเดียว
เสียแค่
อืม
จบ
ต่ำเอียวเต็งต่ำเนาะ
เอาเด้อ อืม
ที่แรกเพิ่นเพิ่นลงเอียวอยู่หรอกแต่ว่าข่อยเลยถามว่า
ไป
ข่อยว่ายักษ์ให้เต็งให้ยักษ์ข่อยว่าเห็นบ่ข่อยบอก
เต็งหยัง ก็เต็งนั่นล่ะข่อยถามว่ามันเอียวหรือต่ำเจ้าว่าต่ำ
ที่หลังกีกี้นะต้องชัดเจนนะ เข้าใจว่ากีกี้ เดี๋ยวจะได้ร้องกีกี้นะ เบิดคำนี่แต่เบิดคำนี่เอฟซีก็สิกีกี้หัวควรได้
ข่อยอุตส่าห์ ข่อยอุตส่าห์เต่งให้ยัก
คุณพระ ว่านั่นเป็นคำแสลง
มันแปลว่าอะไรกิกิ
เจ้าไปถามอันนายวิโรจน์เอา
จะไปบอกว่าถือเก็บสี่โคราชจะเด้อ
ไปถามไปถามเขาคุยกันอยู่ในก็เดี๋ยวอันนี้ก็สิให้ฟังไปถามไปถามอันนี้เอา
ลิ้นบ่
มีมีมีคนเอื่นขออีบึงเขายังบ่านะยามหมดยามหมดเขาเหลือแต่อีบึงมาทัน
สิเอิ้นกีกี้นี่แหละ เอายัง เจ้ว่า
ยังยัง
ขึ้นมาอยู่
เอาขึ้นไปไหนกีกี้
มาเต็งหา
เอาตัวเต็งเต็งห้าตัวนี่ล่ะ
อืม ตัวไหนเอาไว้นั่นน่ะอาจจะกิน
โอเค
ได้เล่นเต็งหากะอยู่ต่ำคือเก่าเปิด
อืม เอาหกสามหน่วยพุ่น
หาจักหน่วย
หน่วยเดียว
หนึ่งหมื่นไม่ใช่ไหม
โอ้พญาสายันนี่บ่ธรรมดาตัวนี้เขย่าแหม
ไม่เพราะว่าละกี่ควายมาเอาคักๆไหม
เป็น เต็งสี่บ่มีเด้อเสียแค่เต็งห้าหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เล่นบ่ข่อยสิให้อั่นข่อยสิสั่นหน่วยหนึ่งคันมุเจ้าแท่งถือข่อยสิจ่ายสามเท่า
หนึ่งสองสามสี่ ไป
เอาบ่พระเอก
บ่
ตั้งกล้อง
สิแจกเงินบ่
จะถ่าถ่ายได้อ่อยเบิด
อ้าวว้ายคันเจ้าลงถือนี่ข่อยให้อันข่อยสิอันนี้เลยเดียงข่อยสั่นหน่วยหนึ่งอะผู้เจ้าลงถือข่อยสิจ่ายสามเท่าเลย เอาส้มส้มส้มอืมหนังม้วนเนี่ย
โอ้ บ่ตึงเลย
เขาเรียนวิชาโตเบาเขาเรียนวิชามือเบา
ลูกคนดักไปแล้วบ่จักแต่เสา
เต็งหก
เต็งหก
สิบ
โลตองเอียวบ่วะพนุ่งส่งจะได้เสีย
เต็งสี่ เอา
ให้โลตองเอี่ยวนะ
หกสี่หาไป ไป
แม่คุณพระให้โลตองเอี่ยว
ยักเลย
หกสูงสี่เอียวอยู่หกสี่คือเก่าสี่เอียวอยู่หกสี่
สีเอียวอยู่หกสี
อันนั้นหกสูงนั่น
สีต่ำไม่เอาเหรอ
บ่
อืมโอเค
อ่าสี่
ปึ๊บขอนะ ขอนะจ๊ะ ไม่มีนะครับแล้วแต่พวกคุณจะคุยกันนะครับ
เกลี้ยงเลยว่ะ
ที่ยังล่ะครับ
หายเบิดเลยว่ะป๊าพญาสายันหาสามสองตัวเนี่ย
คุยไม่ได้
ไม่เพราะว่าคันข่อยสั้นหน่วยหนึ่งคันผู้เจ้าแท่งถือกนี่ข่อยสิจ่ายสามเท่ายังปะ
ต่ำตัวเนี่ย โอ้โห
เอาบ่ อยากได้บ่ล่ะข่อยสิแจก
เต็งก็บ่ถูกตดก็บ่มี นึกว่าแต่ซีอยู่บ่อยู่ซะเนี่ย
เออ
เออเขย่าดีเนาะแสดงว่าไปหัดเขย่ามา
บ่บ่บ่ตัดอ้อยหลาย
เขย่าอยู่สวนหน่อยวะ
เออ เอาซ่อมซ่อมซ่อม
เอาแล้วนะบัดเนี่ยตั้งใจเอาแล้วนะบัดเนี่ยปล่อยให้ได้เงินปล่อยให้ได้เงินก่อน
เอาเออ
เอาแล้วนะบัดเนี่ย
เอาไหม
โอเคดูเรื่อง
ว่าออมมือข่อยทีนี่
อืม
ไอ้โยไอ้โยไอ้โยโยโยอย่าข่อยรออันลูกน้องข่อยตัดอ้อยได้หลายข่อยเอาให้โลไปกลางข่อยยังได้จ่ายเงินบ่หลาย
จะสิบาปเด้เนาะ
เอาเขาเจ้าเขาจากเหรียญมันอยู่ในป่าอ้อยมาข่อยจ้างข่อยเฮ็ดที่อยู่หมองอยู่ให้อย่างดีเด้
เนี่ย เอาเงินจ่ายเขาแล้วก็ไปเอาเงินเข้ามา
เอาเขาเจ้าเบิกยามเบิกข่อยก็มีให้โลคนเฮาเนาะมันเล่นได้ข่อยก็จ่ายได้ล่ะ
สอง
บ่มีเงินข่อยก็ให้เบิกไหมเงินอ้อยไหม
สี่เจ็ดใบเนาะ
อืม
ข่อยบ่ได้ว่าตัดอ้อยแล้วจังจ่ายเด้ข่อยจ่ายเป็นเดือนเด้นับมัดเป็นเดือนเด้ข่อยบ่ได้จ่ายว่าเอาอ้อยไปขายเด้
เจ็ดใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ส่วนนั้นผ่าปาก
อ่า ทาปาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงแดงดีกว่า
ยิงแดง
ยิงแดงกัก
เอาไป
ยิง
สีต่ำ
อีหยังตัวนี้เดี๋ยวก็ดูเอาไหม
แดงอยู่บ่
ยิงแดงกักสีต่ำ
โอเค ยิงแดงกักสีต่ำ
อืม
เหมือนเดิมใช่ไหมยิงแดงกักสีต่ำโอเค
ยิงแดงกักสีต่ำ ไป
เปิดเจ๊ส้ม
เปิด
ก็สิถือ
มีดอก
ก็สิถือเต็มใช่ไหม
ข่อยบ่ได้จ่ายดอกแต่มันสิขึ้นหกพุ่น
ก็สิถือเต็มแต่ข่อย
หกสามสองสี่
นี่
นั่น
ก็บอกว่าหกหาสาม
อันนี้กินนะ เพราะว่ามาเอาตังนี้นะครับ
อืม
นับให้ดู
นับนับนับ
อันนี้เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบนะ
โอเค
อันนี้ไม่มี
จบหกใบ
อ่า
อันนี้นับดู
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะสี่ห้าหกไปดูเต็งห้าสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค โอเค รู้เรื่อง
โอ้อีโตดำงามว่าเจ
สองหมื่นสองหมื่นสี่หมื่น
คือว่าสิเอาอีหลี
สี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งห้าหนึ่งสองสาม
ขอบคุณเด้อที่ออมมือให้ ได้ยินบอกคุณพระ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะเต็งห้า
ขอบคุณเด้อที่ออมมือให้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สี่ห้าหกนะจ๊ะ
อืม แล้วสิออกให้เจ้าติ
บอเพิ่นว่าเพิ่นสิ
น้ำบ่แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะสี่ห้าหกต้น
เอาอีหลีแล้วนะ
อืม
หกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบแม่นบ่
ข้อยก็สั่นอืม
แม่นบ่
แม่นแม่นข้อยก็สั่นอีเหล่นอยู่นี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
เจ้าสิเอาอีหลีบ่ เอาตะพัดสั่นมานี่สี่เปิดหาเปิดเขาได้เป็นแสนแล้วเด้เจ้ข้อยทันได้จ่ายเด้นี่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบ
เอาอีหลีไปอยู่
มีแต่ข่อยตัวจานเนี่ย
เอาอีหลีไปอยู่
เอาอีดีล่ะ แต่ว่าลงมือถือ
เอาเด้อเจ้ส้มส้มส้ม
แต่งก็สิยากให้เพลงก็สิก็สิแต่งให้เพลงยาก
เขามีอันนั้นให้ไปเบิ่งเจ้ เดี๋ยวที่สั่งมาเพียได้แต่บึ้ง
ห้าสองสี่ใบสองอย่างกันไว้บ่ที่จริงมันจะเป็นห้าสองเดียว
สองเอียวเนาะ
อืม
สองเอียวนะ ไม่ใช่สองต่ำนะ
อืม อันนี้สองเอียว
สองเอียว
แล้วก็ห้าเอียว
ห้าเอียว
อันนี้เขาเต็งหาน้องหนึ่งเอ้ยเขาเต็งสองมัน
ถึงสอง
ที่สองคุณพระคุณพระไป
เต็งเอียวต่อ
เย้ย
เอาไปอีกอย่าง
ฮึบ
เปิด
เบิ่งมีบ่เอียว
ว่ามีมีแต่หกหกสี่สามได้ไปไหนบุ
ไปอยู่ใส่สอง
ว่าหกสี่สองว่าหกสี่สามเออ
โอ้
ห้าก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี อันนี้คืออะไร
กักก็บ่ถูก
ใส่เต็งสอง
ไอ้ยาเต็งสองก็แล้วแต่นะคะ
เต็งสองเท่าไหร่มาหันจะเต็ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
มัน
โอ
ห่วย้
ย คือบ่ออกจั่งซี้
บนละ
หาสี่สองก็ได้ดอก
มันก็ตามมันแน่ละเนาะหาสี่
พอสิได้
เพราะว่าสิ
สองหกหาสี่อะเมื่อกี้หกหาสามมันนี่หกสี่สองมันบ่
หนึ่งหมื่น
ได้กันไป
ไปสามหมื่น
โอเค
หน่วยลงมาทันได้ถืออยู่ไหม
บ่ยังดอกเงินได้
ลบหน้าลบหลังเบิดเลยเนี่ย
เนาะ
เบิดทวงอันเนี่ย
เดี๋ยวส้มส้มส้ม
ลูกขึ้นแล้วก็ทางโลก
อืมทามือ
ไป
โดยเฉพาะ
อ่ะหกห้าสามหก
ไม่ให้
ไว้มันเหี่ยวบ่
ห้าสาม
นุ่มมันนุ่มเอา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 
อีโต้
อีหยังอันนี้
หกห้าสาม
อีโต้เหรอ หกห้าสามโลตำ
สิบห้าใบ
อืม
หกห้าสาม
สิบหกใบ
หกห้ามันสี่หกสามเยอะอะไรนะ
ผ้าปาก
อาปาก
เต็งต่ำ
อันนี้ผ้าบางเนาะ
อืม
สามสี่ห้า
แล้วก็สามอย่าง
สามสี่ห้าเต็งต่ำไปเต็งห้านี่ อันนี้สามเอียวเลยบ่
ซื้อดิ
สามเอียวหรือสามต่ำ
สามเอียว
สามเอี่ยว
อือหือ
หาแต่ก็เอาข่อยออกไปเรื่อยๆ
สามเอียว
ฮึบ
หกห้าสามไปสามสี่ห้าหกห้าสาม
ก็เต็งเอี่ยวก็ว่าก็เต็งต่ำ
เปิดเปิดเปิดเพื่อความมั่นใจนะ
ซื้อจักบาท
บรูเขาซื้อมาให้คุณนายซื้อมาให้
สี่สี่สอง
เต็งต่ำ
กินนะคะ อันนี้คืออะไรนะ อันนี้ข้าวสามกิน อันนี้คือ
พาปากบ่ถึกเด้อถึก
ผ้าปลาก็ไม่ถูก อันนี้อะไรนะ
เสียแต่เต็งต่ำสามสี่ห้าโอ
สามสี่ห้าไม่
ว่าสิผ้าแดงแล้ว
้ย
ถู
มาเถอะละสองเม็ดสองเม็ด
กไม่ถูกสักคนนะคะ
แล้วแต่เต็งต่ำ
เกลี้ยง
ว่าสิผ้าแดงอยู่คิดในใจสัพพสัตว์ใส่ผ้าปาก
เต็งต่ำมือหนึ่งเนาะหนึ่งสองสาม
บ่ให้มือมันเหี่ยวบ่
แมนนุ่มมันสินุ่มเลยอยู่ในห้องแอร์ก็สินุ่มเจ๊
แม่นแล้วเนาะ
แมน
อ่ะ ป้าติโตบ่ถือจักเปิดมานี่แหม
บ่ถือ
เอาส้มส้มส้ม
อ่ะไป นี่ เอาวะเนี่ย
เอาที่ล่ะ
เต็งสอง
ลองเบิ่ง
ตดเทื่อเดียวเลยก็
ก็บ่ได้ก็บ่ได้เก่งเพราะว่าข่อยลอยตามเลยมันสิไปอยู่สองสามรอบมันตกจังได
สองยังวะ
นุ่มๆจ้ะมันสิเฮ็ดให้เห็นบ่นี่มันสิเฮ็ดให้ผิวตึงเลย
ขยันเลย
ซื้อมาให้นี่เด้อ
เดี๋ยวสิอืมเขาสั่งแน่นั่นเดี๋ยวสิอืม
ยี่ห้อมันจังไดสิถ่ายรูปสั่งเอาก็ได้อิหยังอะน่ะ
ตั้ง
คือบ่เต็งสองบ่ะ
มันจะนุ่ม
สองสี่
ไฮโลมีหาเด้
อืมมีหาจะบ่กินข้าว
มีห้ามีหกหรือสี่ห้าหกผมบ่จักนี่
อันนี้จักใบ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
เล่นลูกขยันเลย
อับดุลเลย ให้เป็นดังที่ใจคิดนะสี่ห้าหก
อ้าว
เสร็จหรือยังกิกกี้
เรียบร้อย
อ่ะ เปิด
เปิดที่สี่ห้าหก
เนี่ยสิไปอยู่ไส
สิไปอยุไส้บ่เด้อเด้อ
บ่มีเอียบ่มีสาม
อืม
บาสิเต็งสองก็บ่เต็ง
ฮึบอืม อันนี้สองต่ำใช่ไหมอันนี้สองเท่าไหร่เนี่
ใช่ หมื่นหนึ่ง
ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลงทางประเทศเทินถืออยู่ข่อย เบิดล่ะ
ก็ต่อเจแล้วบ่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอาไป อันนี้เท่าไหร่
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสอง
ข่อยมั่นใจได้ว่าสองข่อยบ่ใส่หลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ข่อยยันจะบ่มาอยู่ ข่อยยันแต่
ถูกไหม
ข่อยยันแต่อืม
อ่าติโตพยาสายันเขย่าดีแท้
เจ้าออมมือข่อยซื้อดอกคุณพระ
ลงมาทันถืออยู่
แม่นนักออมมือออมมือ
มือเมามือใหม่มานี่เขย่าบ่ลงบ่ถึกแล้วข่อย
เอาถ้าอยากเขย่าดีต้องทาครีมถนอมผิวเอาถูกแล้วเอาขอมาขอเช็ดจานนี้ได้ปะ
สามหยังวะ
บ่มีสาม
บ่ได้อันนี้โดนราคาคือกัน
ห้าสามเต็งสองแม่นบ่
อืม
อันนี้สองเอี่ยวแม่นบ่
อืม
สามหยังสามเอี่ยวสามหาสามเอี่ยว
มันสั่นบ่
ทั้งหมดไปอยู่สองต่ำ
อันนี้บ่
อืม
อันนี้อยึดตำบ่
อืม ใส่สองคือ
ตำอีกรอบสอง
ทั้งหมดไปอยู่สองตำ
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่สองต่ำ
อืม
โอเค
เปิด
สองตำแล้วก็สองเหยาใส่แบบสองเหยาก็ใส่หรือว่าบางนั่นน่ะ
ใช่แล้ว
ใส่เลยเนาะกันไว้ก่อนไล่มัน
สองเอียวจะไปก่อน
สี่ใบอืมนี่ทั้งทั้งหมด
นี่บ่ ชม
ชม
ไปอยู่สองตำเบิดบัดที่นี่ยกเว้นตัวนี้
หกจากสามก่อนดูลูก
บ่มีแล้ว
นี่จ้า
เห็ดกอกยอกเนี่ยนี่
เที่ยว
เจ๊หกข่อยเด้อ
โอ้ตายแล้วข่อยลงบ่ถือแล้วข่อยเป็นทรงเนี่ย
เด้อ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นนะจ๊ะหกก็ไปแล้วสี่ห้าหก
พ่อใหญ่สายัน หอบเงินกลับ ปะทิโถลงบ่ถือแล้วข่อย เกือบข่อยเอามาอีกเด้อข่อยเอาเจ้เพิ่นมือไวเพิ่นอยู่ใกล้กว่าข่อย
อืมสี่ได้ไหมได้ทั้งอัน
ลงบ่ทันถืกอยู่ข่อย。